2461 นะครับเหรียญละประมาณ 5,000 ปี 1907 08 09สำหรับรุ่นนี้นะครับรับซื้ออยู่เหรียญละ 500 ถึง 1,500 บาทสลามและสวัสดี FC นะครับวันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ FC ส่งของมาก่อน1ชิ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ สลามและสวัสดี FC นะครับวันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่FC จากจังหวัดนราธิวาสนะครับส่งของมาก่อน1ชิ้นนะครับทางขนส่งเอกชนนะครับ ส่ง เอกชนก็ได้ไปรษณีย์ก็ได้นะครับบ้านผมได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าบ้านผมเนี่ย ขนส่งที่ดีที่สุดผมแนะนำให้ส่งทาง ไปรษณีย์ดีกว่านะครับไปรษณีย์อันดับ1อันดับ2คือค่ายสีส้มนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นก็ได้หมดนะสีเหลืองหรือว่าสีแดงแต่ว่าดีสุดก็คือไปรษณีย์นะครับ นี่ ท่านนี้ใน FC จากนราธิวาสนะครับส่งของมาหลายครั้งแล้วนะครับเขาไว้ใจในเครดิตนะครับ ท่านอื่นก็ ถ้าไว้ใจในเครดิตครับก็สามารถเช็คเครดิตผมได้นะครับเพจนี่ผู้ติดตามนี่ ก็เยอะฮะ นี่ เหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่6นะครับปี 2459นะครับ เหรียญนี้รับซื้ออยู่เหรียญละ300ถึง500 บาทเองนะครับตัวแพงก็จะเป็น2461นะครับเหรียญละประมาณ 5,000 นะครับเป็นต้นไป นะครับ เหรียญที่2นี่ก็จะเป็นเหรียญ King Edward นะครับKing Edward จะมีอยู่2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับรุ่นเล็กเนี่ยก็จะเป็นปี 1907 08 09สำหรับรุ่นนี้นะครับรับซื้ออยู่เหรียญละ500ถึง 1,500 บาทเองนะครับรุ่นนี้ไม่แพงเพราะว่าเหรียญรุ่นเล็กแต่ถ้ารุ่นใหญ่เนี่ยจะมีอยู่2ปีด้วยกันก็คือปี 1903 กับ 04 น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ27 กรัมเท่าๆกับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับถ้ารุ่นใหญ่นี่รับซื้ออยู่ละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับราคาต่างกันเลยนะครับเพราะว่าขนาดมันก็ใหญ่กว่านั่นเองนะครับแต่ถ้ารุ่นเล็กเนี่ยรุ่นนี้500ถึง 1,500 บาทเองนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองชั่งน้ำหนักดูนะครับที่บอกว่าหนัก27 กรัมนะครับสำหรับรุ่นนี้ รุ่นเล็กหนักแค่20 กรัมเองนะครับ นี่นะฮะ 4.98 นะครับสำหรับEdward ปี 1907 08 09 นะครับรับซื้ออยู่ในละ 500ถึง1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าเหรียญช้างสามเศียรนะครับนี่ น้ำหนักประมาณ 15 กรัมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาก็เลยไม่ได้แพงครับ ตัวแพงก็จะเป็นปี 2461 นะครับ ขออย่างเดียวนะครับ เหรียญพวกเนื้อเงินแบบนี้ห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดนะครับไม่งั้นราคาจะตกนะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่จะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ Edward นะครับ Edward เนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร.7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะจะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้างเหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร.5นะครับร.5เช่นเหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะจะมีรุ่นไม่มีรสและมีรสมีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะจะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดูช้างในพานของร.5นะครับจะมีช้างเล็กอยู่ในพานอย่างนี้นะฮะอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4ร.4จะคล้ายๆกับร.5เลยนะครับจะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วงจบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ20 บาท3รอบของร.9นะครับต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศลต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ
ส่วน ร.9 จำง่ายๆ ที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 1 2 3 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ